สถานการณ์โควิดในช่วงระลอก 1 ระลอก 2 ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยผู้ใหญ่ซึ่งออกทำงานนอกบ้าน ในระลอก 3 ระลอก 4 เราพบว่ามีผู้ป่วยซึ่งเป็นเด็กจำนวนมาก ซึ่งเกิดจากพ่อแม่พามาเข้าสู่ครอบครัว นะครับ อาการของโควิดในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อเทียบกับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอาการจะน้อยกว่าครับ อาการมักจะไม่รุนแรงหรือบางคนก็ไม่มีอาการเลย ส่วนใหญ่โควิดในเด็กเนี่ยไม่ค่อยลงปอดครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต จากตัวโรคเนี่ยน้อยมาก แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ ก็คือเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นกลุ่มเสี่ยงคล้ายๆในผู้ใหญ่อะครับ ก็เป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังบางอย่างนะครับ เด็กอ้วนครับ แล้วบางคนก็พูดถึงเด็กอายุน้อยกว่า 1 ปี นอกเหนือจากว่าโควิดในเด็กเนี่ยจะมีอาการไม่รุนแรงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนระยะยาว ชื่อ MIS-C ครับ MIS แล้วก็ขีด C นะครับ เป็นภาวะแทรกซ้อนซึ่งหลังจากหายเป็นโควิดแล้วนะครับ ประมาณ 1-3 เดือน เพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยไม่มีอยู่ในร่างกายแล้วล่ะ แต่เป็นนกลไกที่ร่างกายตอบสนองนะครับ ต่อ เชื้อโควิด ซึ่งหายแล้วครับทำให้มีอาการของ MIS-C นะครับ MIS-C ก็เป็นโรคที่พบในเด็กครับ C ย่อมาจาก Children นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กโต วัยรุ่น แล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีอายุน้อย นะครับ ต้องบอกก่อนว่า MIS-C เนี่ยพบน้อยมากนะครับ แต่อาการรุนแรงมาก แล้วก็เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเด็กไม่ค่อยเป็นโควิดอาจจะไม่ถูกซะแล้ว เด็กเป็นโควิดแล้วจะไม่รุนแรงก็อาจจะถูกบางส่วน เพราะเด็กบางส่วนเป็นก็อาจจะรุนแรงได้ แต่ที่สำคัญครับ เด็กที่หายจากโควิด 1-3 เดือนอาจจะเกิด MIS-C ซึ่งเป็นโรคที่รุนแรงและเราอาจจะต้องรู้จักครับ